สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับกับ The Pan นะครับ ช่องมั่นคง Channel นะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนแนวกันบ้าง ปกติผมมักจะรีวิวหูต่อหูฟัง เครื่องเล่นปะปายนะครับ แต่คราวนี้นี่ผมจะขอรีวิว accessory บ้าง เป็น accessory สำหรับพวกหูฟังต่างๆ ที่เขาเรียกว่ามีมาตั้งแต่ยาวนานนะครับ ตั้งแต่ยุคก่อนยุคคริสตกาลนะครับ เรียกว่ายุคคริทาเชียสนี่ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์สิ่งที่ผมจะรีวิวก็คือนี่ นี่ฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำอันนี้เอาไว้ใช้ล้างจานเอ้ยไม่ใช่ละ เรื่องเกี่ยวกับฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำเป็นสิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามเลยนะครับ คือถ้าเกิดใครที่เคยใช้พวกหูฟัง earbud มาตั้งแต่รุ่นอากงอาม่า อากูอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะเห็นว่าไอ้เจ้าหูฟังตัว earbud จะต้องมีฟองน้ำด้วย ทีนี้ฟองน้ำเนี่ย มันมีผลยังไงกับตัวหูฟังบ้างทำไมเราต้องใส่ฟองน้ำแล้วเนื้อของฟองน้ำเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างที่ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ไม่เกี่ยวกับฟองน้ำล้างจานอันนี้ อันนี้เอาไว้ขัดตัว ขัดหน้าก็ได้ หน้าใสปิ๊ง ตากล้องเดี๋ยวหยิบมาเลยครับ หูฟัง นะครับ ฟองน้ำ เฮ้ย นี่มันใหญ่เกินไปแล้วคุณ เดี๋ยวผมหยิบหูฟังที่ผมใช้อยู่ประจำดีกว่าฮะว่าเป็นยังไงนี่ไว้นี่ก่อน อัญเชิญสาธุ นี่ หูฟังที่พกมาทุกวันอยู่ในนี้นะครับทำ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 นี่โดยตัวหูฟังเนี่ยเราจะไม่พูดถึงละเพราะหลายๆคนคงจะทราบกันดีแล้วทีนี้สิ่งที่แตกต่างสังเกตนะครับ ฟองน้ำ ก็จะมีแบบเจาะรูกับฟองน้ำธรรมดา เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูนะครับ เนื้อฟองน้ำ เรื่องของฟองน้ำนะครับ ผมก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆเหมือนกัน เรียกว่ามีผลต่อเสียงค่อนข้างเยอะเดี๋ยวก่อนอื่นจะมาพูดถึงเรื่องนั้น เรามาพูดถึงเรื่องประเภทก่อน ในปัจจุบันฟองน้ำ earbud นะฮะที่เห็นเห็นจะมีลักษณะสองแบบ คือหนึ่งแบบเจาะรูแบบโดนัทอย่างนี้นะครับ กับแบบตันที่มีมาตั้งแต่สมัยยุคอ่าดึกดำบรรพ์คริทาเชียสตั้งแต่สมัยทีเร็กใช้หูฟัง ทีนี้เนื้อของฟองน้ำเนี่ยของแต่ละแบบเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันอีก เนื้อของฟองน้ำนะครับที่เราเห็นทั่วไปตามท้องตลาดนะครับจะเป็นลักษณะเนื้อบาง เราดึงฉีกนิดเดียวครับขาดนะฮะแต่เนื้อพวกนี้เนี่ยจะเป็นฟองน้ำแบบระดับ audio grade ดึงไม่ขาด จะมีลักษณะหนา เส้นใยต่างๆเนี่ยเจาะรูเวลาเราส่องไฟเนี่ยมันจะค่อนข้างทึบ มันจะไม่โปร่งบางนะครับ พวกนี้มีผลต่อเสียงทั้งหมด เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบตัว earbud มาให้ดู สังเกตนะครับ หูฟัง earbud เนี่ยจะเป็นลักษณะ เราจะมันจะมีเจาะรู อันนี้คือไม่ใช่พวกมือบอนในการทำนะครับ เขามีการออกแบบโดยปกติทั่วๆไปนะครับ ย่านต่ำกับย่านแหลมแล้วก็ย่านกลางต้องมีสามย่านนะฮะ เสียงกลางก็จะอยู่ลักษณะตรงกลาง ตรงเนี้ย เห็นไหมครับจะมีรูด้านในกับรูด้านนอก รูด้านในเนี่ยครับ มันจะเป็นพวกคลื่นความถี่อย่างพวกเบส แล้วก็พวกเสียงร้อง ในขณะที่รูด้านนอกทั้งหลายแหล่นะครับ บริวารก็จะเป็นลักษณะของย่านแหลม เพราะฉะนั้นการใส่ฟองน้ำเนี่ยหมายความว่าถ้าเราหุ้ม ย่านพวกนี้ต่างๆเนี่ยเสียงก็จะถูกมาซับกับฟองน้ำก่อนที่จะมาถึงตัวหูเราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นฟองน้ำเนี่ยมีผลต่อเสียงค่อนข้างเยอะมาก ทีนี้อย่างที่ผมบอกว่าฟองน้ำมันจะมีแบบสองแบบ คือแบบเจาะรูกับแบบธรรมดา ถ้าเราใส่ฟองน้ำที่เป็นลักษณะทึบประเภทอย่างนี้นะฮะ เสียงเนี่ยก่อนที่จะมาถึงหูเราเนี่ยมันจะถูกฟองน้ำเนี่ยซับเสียงออกมาส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นโทนเสียงแต่ละย่านนะครับจะค่อนข้างนุ่ม เพียงแต่ว่าเสียงเนี่ยในบางครั้งเนี่ยเวลาเราฟังอย่างเสียงร้องเราจะมีความรู้สึกเหมือนว่ามีม่านหมอกมาคอยบังเหมือนว่ามีผ้าขาวบางเวลาเราพูดนะครับเราพูดผ่านผ้าขาวบาง มันก็จะรู้สึกแบบขุ่นๆแต่ถ้าเกิดเราใส่เจาะรูตรงนี้ปุ๊บ สังเกตนะครับบริเวณที่ผมบอกว่าเป็นเบสแล้วก็เสียงร้องจะถูกเปิดออกมาฉะนั้นเสียงตรงนี้จะไม่ผ่านการซับของฟองน้ำโทนเสียงจะค่อนข้างที่จะสดเบสก็จะสดแต่ข้อเสียคือว่าในเมื่อเราเจาะปุ๊บเบสสดจริงแต่ขนาดเบสจะเล็กลงแต่ถ้าเราใส่ฟองน้ำทึบๆอย่างนี้นะครับเบสจะมากขึ้นเพียงแต่ว่าเสียงร้องกับเสียงแหลมเนี่ยจะไม่ชัดในกรณีที่เรารู้สึกว่าหูฟังตัวนี้มันเสียงแสบหรือเสียงแผดเราอาจจะใส่ฟองน้ำแบบทึบอย่างนี้นะครับแต่ถ้าอย่างบางใครที่เป็นคนที่ชอบแบบฟังเสียงแบบจัดจ้านแสบๆหน่อยฟังสนุกๆเราก็ควรจะเจาะรูนะครับการเจาะรูเนี่ยมันจะมีหลายวิธีมากอ่าอย่างเช่นใส่ก้านธูปแล้วเจียวสองบักกีก็ได้หรือถ้าใครเห็นวิธีตามในเน็ตก็อาจจะเอาหัวแจ็คเนี่ยฮะทะลวงเข้าไปแล้วพลิกกลับมาแต่คราวนี้เนี่ยผมเอาวิธีง่ายๆแล้วกันที่แบบตามบ้านๆที่จำเป็นต้องใช้นะครับง่ายๆผมจะใช้นี่กรรไกรนะครับเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวผมจะลองสาธิตดูว่าทำยังไง ฟองน้ำที่วันนี้ผมเลือกมานะครับเป็นฟองน้ำของ HIEGI เขาจะเขียนว่า High Quality Audio Product ก็คือลักษณะของฟองน้ำประเภทอย่างเงี้ยมีเนื้อหนากระชากไม่ขาดไม่เหมือนฟองน้ำท้องตลาดทั่วๆไปนะครับอันนี้ต้องดูนิดนึงเดี๋ยวผมจะลองให้ดูคือถ้าใครเคยใช้หูฟังของ Sennheiser จะทราบดีนะครับฟองน้ำของประเภทเนี้ยจะค่อนข้างหนานะครับเนื้อ เนื้อค่อนข้างหนามากนะฮะถ้าเราส่องออกปุ๊บมันจะละเอียด พอเนื้อหนาปุ๊บเนี่ยอย่างที่ผมบอกถ้าเราใส่อย่างเงี้ยอาจจะรู้สึกว่าเสียงทึบบางคนเนี่ยอยากจะเจาะรูฟองน้ำประเภทเนี้ย ยากยากเราจะใช้แจ็คแหย่เพื่อหาตำแหน่งตรงกลางให้เราเอาแจ็คออกปุ๊บ ลักษณะก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะฮะฟองน้ำให้เราตัดนะครับกรรไกรตัดลักษณะอย่างนี้เลยนะฮะตัดชุบอ่า เปิดมาปุ๊บอ่าจะสังเกตนะครับฟองน้ำก็จะเป็นรูแล้ว แต่นี่ผมตัดเบี้ยวหลายคนบอกตัดอย่างเงี้ยใครก็ตัดได้แต่มันไม่สวยไง ง่ายๆครับเราพลิกซะ เอาด้านที่เราสวยคือด้านที่เขาเจาะรูมาแล้วไว้ด้านนอกไอ้ด้านที่เราตัดเนี่ย ไว้ด้านหลังหูฟังก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เวลาเราใส่เห็นไหมฮะ ดูง่ายๆลักษณะก็จะเหมือนกับเราตัดสวยงามแล้วนะฮะเทคนิคง่ายๆที่หลายๆคนมองข้าม ฟองน้ำที่เราเจาะรูกับไม่ได้เจาะรูนะครับอย่างที่ผมบอกเสียงเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันอย่างอ่าตัวนี้ พี เค ทู ยู อิน พี เค ทู ตัวที่ผมใช้มาตลอดระยะเวลา สามสี่ ปีที่ผ่านมานี้การเจาะรูฟองน้ำเนี่ย ลักษณะของหูฟังตัวนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะทราบดีแล้วว่าเสียงจะค่อนข้างจัดเสียงจะใสกลางแหลมเนี่ยเขาจะชัดมากการที่เราเจาะรูฟองน้ำตรงกลางเนี่ยเพื่อที่ว่าหนึ่งเลยเราต้องการที่จะได้ยินเสียงร้องที่ชัดขึ้นเสียงกลางแหลมที่ชัดขึ้นแล้วก็ปลายแหลม ที่ค่อนข้างที่จะละมุนละไมนะครับแต่เบสอาจจะลดลงถ้าใครอยากจะได้เบสที่เพิ่มขึ้นผมแนะนำว่าให้เราใส่ฟองน้ำที่เป็นลักษณะทึบเพื่อที่ว่ามันจะเข้าไปกันเสียงความแหลมความจัดจ้านก็จะลดน้อยลง ในเมื่อกลางแหลมลดลงแน่นอนครับเบสก็จะมากขึ้นถ้าใครอยากจะได้ให้หูฟังตัวเองนะครับง่ายๆนะครับเสียงเบสเพิ่มขึ้นลองดูครับใส่ฟองน้ำใส่ฟองน้ำลักษณะให้เป็นแบบทึบนะครับ เบสจะมากขึ้น แต่แหลมเนี่ยจะลดลงทำให้ฟังง่ายขึ้นฟังได้นานขึ้นไม่รู้สึกว่าล้าหูนะครับแต่ถ้าใครนะฮะ ต้องการที่อยากได้เสียงแหลมหรือเสียงร้องที่ชัดขึ้นเจาะรูซะตามวิธีที่ผมแนะนำเมื่อข้างต้นนะครับเสียงก็จะลักษณะโปร่งขึ้นอ่าเขาเรียกว่าเสียงจะสดขึ้นถ้าเป็นหู full size เนี่ยส่วนมากที่เราเจอเนี่ยจะมีของ Grado ที่เขาจะมีแบบแผ่นปิดแล้วก็แผ่นแบบเจาะรูตรงกลางนะครับก็จะเป็นเรียกว่าเป็นกุศโลบายที่หลายๆคนมองข้ามหรือถ้าเกิดใครรู้สึกว่าฟองน้ำใส่ไปชั้นหนึ่งเนี่ยเอ๊ะทำไมเบสมันไม่สะใจใส่สองชั้นทับซะเบสจะเพิ่มขึ้นแต่แน่นอนนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อเรามีอะไรมาเป็นม่านกั้นบริเวณท่อเสียงที่ออกมานะครับยิ่งเราใส่กั้นเข้าไปเท่าไหร่เสียงยิ่งออกมาลำบากเพราะฉะนั้นรายละเอียดเสียงต่างๆเนี่ยจะต้องหดหายไปเรื่อยๆเขาเรียกว่ามันจะไม่ใส่เคลียร์เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ใส่ชั้นเดียวดีกว่าแต่หาฟองน้ำเนื้อหนาๆนะครับฟองน้ำเนื้อหนาๆเนี่ยมีผลต่อเสียงค่อนข้างเยอะเหมือนกันอย่างฟองน้ำเนื้อหนาอย่างประเภทของ Sennheiser นะครับที่เห็นเห็นทั่วๆไปเนี่ยเนื้อจะค่อนข้างหนาหรือแม้กระทั่งฟองน้ำที่ผมแกะเอามาตัดเมื่อสักครู่นะครับเนื้อค่อนข้างหนาฟองน้ำเนื้อหนาเนี่ยนอกจากที่อาจจะป้องกันฝุ่นฝุ่นละอองเข้าไปรังควานเจ้าตัว driver ข้างในนะครับก็ยังทำให้เสียงเนี่ยมีความนุ่ม ยิ่งหนามากเท่าไหร่ก็ยิ่งนุ่มมากเท่านั้นนะครับแต่หมายความว่าย่านแหลมเนี่ยจะลดลงตามไปด้วยแล้วก็ย่านเบสเนี่ยจะเพิ่มเรียกว่าเบสเพิ่มขึ้นฟังสนุกขึ้นลองนี่ครับเอาวิธีที่ผมไปใช้ดูง่ายๆก็ได้นะครับหรือถ้าใครมีวิธีอื่นก็มาลองใช้ดูกันอย่างเอาก้านธูปจี้ใช้บักกีก็ได้หรือจริงๆจะใช้แจ็คตัวเดียวทะลวงขึ้นไปเลยก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับจำไว้นะครับว่าฟองน้ำเนี่ยมีผลต่อเสียงมากนะครับอย่าได้ละเลยเด็ดขาดก็วันนี้นะครับหอมปากหอมคอกับการรีวิวฟองน้ำหูฟังนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าจะไปรีวิวอะไรตัวต่อไป ติดตามกันนะครับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ฟองน้ำ อืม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 